สวัสดีครับ นี่คือเส้นทาง ตำบลอีปุ่ม อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลยนะครับ ทางชันมากท่านผู้ชม ทางรถเลี้ยวเคี้ยวคด ชันมาก น้องๆเขาค้อน้องๆภูทับเบิกเลยนะครับ อันนี้ขาขึ้น จากตำบลอีปุ่ม มาบ้านน้ำพุง ตำบลโป่ง อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลยครับ อยู่คนละฟากเขากับภูลมโล อยู่บนคนละฟากเขากับภูลมโลนะครับ ทางชันมาก อันนี้เขตบ้านทุ่งเทิง บ้านทุ่งเทิง ตำบลโป่ง อำเภอด่านซ้าย ดูภูเขาสูง ภูเขาสูงมาก นาน โค้ง
หนึ่ง
ให้ดูทางนะครับ ทางเส้นทรหด จากตำบลอีปุ่ม ถึงบ้านน้ำพุง ตำบลโป่ง ทางขึ้นไปภูลมโลนะครับ เราต้องไปช้าๆต้องไปช้าๆต่อท้าย อย่าไปชิดกันมากนะครับนี่ <laughs> รถเยอะ ต้องเว้นระยะห่าง เป็นภูเขาก็เรียกว่าภูป่าหัง ภูป่าหัง ภูป่าหัง นี่ทางน้ำกัดเซาะเหลือเลนเดียวตรงนี้ดู ถ้าขับมาเร็วๆคนไม่รู้ทางนี่ตกได้เลยนะครับนี่ ขาดไปซีกหนึ่ง ทาง เหมือนขึ้นภูทับเบิกเลยนะครับ น้องๆภูทับเบิก นั่นปื๊ดนั่นเห็นไหมครับ ภูทับเบิกเขาค้อ ประมาณนั้นเลย คนไม่เคยมานี่เสียว เลยแหละครับเสียวเว็บวับวับวับ <laughs> นี่ขึ้นพ้นโนนมาแล้ว เหลืออีกหนึ่งโนนนี่เหลืออีกโนนนี้ เหลืออีกโนนหนึ่ง โนนนี้ โนนนี้โนนเล็กๆพ้นแล้ว เข้าสู่เขตบ้านทุ่งเทิง โอ้มีลานซื้อ ยางพารา เขตบ้านทุ่งเทิงแล้วนะครับ บ้านทุ่งเทิงตำบลโป่ง
นะ เรื่องเดิม
ถึงแล้วบ้านทุ่งเทิง ถึงแล้วนะครับบ้านทุ่งเทิง นี้โรงเรียนบ้านทุ่งเทิง ทุ่งเทิงตำบล โป่งอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย